เธออยู่บางแค
ทำไมมัน เก็บของไม่ได้วะ
เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
ชื่ออะไรขอดูคนในเกมด้วยมันชื่ออะไรกันวะ
ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหม
บ๊อบูบี้ ลูเปอร์แจ็ค
อยู่พัทยา
ไรฝนเฮลโล
เธอช่วยป้าขายสบู่
คนชื่อดำละ
กลับกรุงเทพเชิมตูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ด
มึงไม่ไปเยี่ยวแล้วเหรอ
ไปอยู่เชียงใหม่ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรีคนดีไปขายปลาดุก โคตรเฟี้ยวอ่ะ หรือจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนมึงเลี้ยวอ่ะ คนอะไรทำไมมันเทมาขนาดเนี้ย อิ่มหิวอะไรใช่ไหม ถ้าหิวไม่มีอะไรกินกินเราก่อนก็ได้นะบ้า ว่าไป เปียวเงาะ เปาะเมียว สาวมองเลี้ยวพอรถเจียวเงาะ อยากได้เก้าอี้แล้ว แปะหัวใจเอาไว้ด้วย แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึง เพื่อน มีอะไรจะบอก
บอกว่า
ฉันมาบอกว่าฉัน ไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
ต่อไป
เมื่อกี้กินน้ำเยอะไปหน่อย ถ้าทางจะไหลออกมา ปล่อยมันไหล ไป เมื่อไหร่จะได้คอมมา
พรุ่งนี้ผมได้คอมล็อกพี่ชาย
บ้าไป พรุ่งนี้เหรอ โอ้โหบ้าไป
เฮีย
เฮ้ยพวกมึง
จัดว่าช้าไอ้เฮีย
บ้าแล้ว เอ้ยมึงฝึกหอนแล้วเหรอ
อ่าฮะ
บ้าบอผมมาแล้วด้วย
ไม่น่าเกินเที่ยงว่ะ
เฮ้ย
ไม่น่าเกินเที่ยงคือได้คอมหมอ
ผมมาแล้วด้วย
เที่ยงวันเหรอ
เที่ยงคืน
ผมมาแล้วด้วย
เออกูรู้แล้วไอ้สัตว์
ผมมาแล้วด้วย
เออรู้แล้ว
อยากเป็นเสียงหัวเราะให้เฉยๆ เพราะว่าหนึ่งวันเชื่อว่าทุกคนต้องไปเจอ เรื่องไม่ดีมา อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง เราแค่อยากจะเป็นเรื่องดีๆปิดท้ายในวันนั้นให้กับทุกๆคน แค่นั้นเอง